สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละสกิลของตัวละครใหม่นะ ที่จะเข้าวันที่ 7 นี้นะ เป็นตัวแบบ ulti แปลงร่างนะ เป็นตัวแปลงร่างที่แบบ ค่อนข้างจะโคตรจะตึง อย่างแรกเรามาเริ่มกันที่ F ก่อนนะ
这次
F กับ ulti ก็มี 2 อัน
托付给万某吧。
F ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถใช้ตอนโดนตีได้นะ โดน parry อย่างเงี้ยก็กดไม่ได้นะ มาเริ่มกันที่ F แรก เวลาใช้จะเป็นตัวทองอะ เราก็สามารถกดแดชได้ ก็มีเวลาจำกัดของมันเนี่ย แต่ยิ่งแดชเยอะก็ยิ่งแบบ ยิ่งคุ้มอะ ไกล กรณีที่แบบแดชหมดล่ะ ตึ๊บ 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 แดชหมด เฮ้ย รีแดชด้วย โอ้ โคตรตึงโคตรอันตราย แม่งรีแดช ถ้าเราเล่นเนี่ย ฟัน แบบหลบศัตรูเงี้ย หลบอันติ อึ๊บ จึ๊บ ไม่มีแดชละ กด F
惊雷未起，
หนีมาไกลอยู่นะ กว่าจะตามก็สลิงนึงเนี่ย ตอนแดชมันก็
我准备好了。
เป็นตัวทองเลยตอนกด ตัวทองหมดเลย จะมีเป็นช่วงตัวขาวอยู่ก็จริงแต่แบบ น่าจะน้อย
我准备好了。
ถ้ากดรัวๆยังไงก็ทองเลยนะ แต่มันสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อฟันได้ด้วยนะ เนี่ย เราสามารถแบบแดชไปหาศัตรูแล้วก็ฟันได้ มันจะโคตรจะตึง F ใช้หนีก็ได้ใช้ฟันก็ได้
想拦我的路，先追上我的影。
ถ้าต่อกันที่ F ที่2อะ F ที่2ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะแบบเน้นปลาศัตรู แล้วก็ทำการวาร์ปไป ไม่ใช่การวาร์ปเป็นการพุ่งมากกว่า
我准备好了。
ระยะประมาณ 20 เมตร ถ้าเกินมันก็จะหลุดกดไม่ได้ ลองให้ดู ไม่อยากรู้ว่ามัน สามารถทะลุสิ่งก่อสร้างได้ไหม ถ้าเกินมันก็จะกดไม่ได้นะ F กดไม่ลง ต้องเข้ามาระยะก่อน กรณีก็คือถ้าผมไปอยู่หลังหินนี้นะ ไม่ได้ ไม่สามารถทะลุสิ่งก่อสร้างได้ มันจะไม่เหมือนอันติโลนะ อันติโลที่แบบ ปาติดแล้วก็แบบวาไปได้อันนั้นนะ อันนี้ก็ต้องโล่งนิดนึงนะ จะมีกล่องบัง แบบติดต้นไม้ติดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนได้ แต่มองว่าอันเล็กๆอะไม่น่าติดหรอก มันน่าจะเบี่ยงได้ น่าติดแค่อันใหญ่ นี่มันก็ลัดก็ไหลอยู่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่พวกกำแพงบ้านมันก็น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเป็นพวกเนินพวกอะไรที่มันแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็จะอ้อมให้ได้ แล้วก็คือสิ่งก่อสร้างแบบไม่ใหญ่ก็น่าจะได้ นี่ก็ต้องลองใช้งานจริง แต่ผมมองว่าคนน่าจะใช้ F1 กันเยอะ ว่า ค่อนข้างจะดีกว่า แล้วก็ฟันต่อได้ด้วย จะหนีก็ได้ใช้เพื่อไปสู้ก็ได้อย่างเงี้ย น่าจะดี แต่ F2 มันก็ดีเหมือนกัน มี damage ค่อนข้างจะแรงนะ ของทองประมาณ500เลย มาต่อกันที่สกิล ulti
下次出镖时得多留神。
ulti ตัวนี้ก็จะเป็น ulti แปลงร่างนะ
准备好了。
ใช้ก็เหมือนยักษ์เล็กเลย feeling การแปลงร่าง ร่างมีเขาก็จะดึงๆหน่อยนะ เท่ แต่ปกติยักษ์เล็กมันก็วิ่งได้เหมือนกันใช่ปะ แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษกว่าก็คือสามารถกดชิปเพื่อ dash ได้ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น หลอด dash มันก็ ไม่ได้มีเยอะ หลอดเต็มใช้ได้ทีหนึ่ง แล้วก็รออีกนิดนึงก็ถึงจะใช้ได้อีกรอบ แต่มองว่าแค่ dash ได้มันก็ถือว่าดีแล้วนะ ต่อให้จะ dash ได้ไม่เยอะ เยอะมันก็โกงไป ถ้า dash เต็มมันก็จะได้ แถมระยะ dash กี่เมตรแล้วนะ ประมาณ10 เมตรเลย ไม่นับระยะวิ่ง มันจะตึงนะ แถมตัวนี้มันสามารถแดชบนอากาศได้ด้วยนะ มันจะเป็นต้องแดชอยู่บนพื้นเหมือนตัวอื่นอะ จะเป็นฟีลลิ่งเหมือนทากาจิเลยที่สามารถแดชบนอากาศได้ เรามาเริ่มกันที่ การตีเดี๋ยว ตีตัวนี้ก็จะมีซ้ายขวาอะไรก็กระโดดเป็นท่ากระโดดขวาหรือกระโดดซ้าย เริ่มจากท่ากระโดดซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปัก เสียบเลยสายฟ้า ขวาก็จะเป็นเหมือนกันนะ แต่ขวาเนี่ยมันจะกว้างกว่าเพราะมันแบบมีคลื่นด้วย แต่ซ้ายเนี่ยมันจะไวกว่า damage น้อยกว่าก็จริงแต่แบบ ไวกว่าค่อนข้างจะเยอะเลย damage 170ขวาเนี่ยค่อนข้างจะช้าแต่แบบ damage แรง มันจะเกือบ2เท่าแล้วห่างกัน ประมาณ300กว่า แต่ขวามันโดนหลายตัว ถ้ามันอยู่ใกล้กันก็คือโดนหมด น่าจะดี สามารถเรียกใช้ได้ทั้งคู่ ส่วนถ้าฟันซ้ายตัวนี้มันไม่สามารถชาร์จได้นะไม่ได้เหมือนแบบพวกไคลินหรือว่ายักษ์เล็กที่ชาร์จขวาได้อย่างเงี้ย หรือชาร์จข้างเหมือนไคลินได้เวลามันชาร์จมันก็จะออกเป็นท่าตีเลย ก็จะมีฝั่งซ้าย มีแค่2ท่านะ1แล้วก็2แล้วก็วน2 1 2วนไปเรื่อยๆมีแค่นี้แหละ ส่วนท่าขวา ขวาก็มีเหมือนกัน2ท่า งัดแล้วก็ฟัน งัดแล้วก็ฟัน แต่ท่าขวาเนี่ยอมสามารถเอาไว้ใช้ตอนที่ศัตรูมันติดเครื่องหมายสายฟ้าได้นะมันจะเป็นการแบบแทงอะ แล้วก็ขวามันจะเป็นแบบท่าแทงอะมันไม่ได้เป็นท่าฟันศอก มันเป็นเอาสายฟ้าแทง สังเกตเกจตรงกลางก็จะเป็นพวกเหมือนไซอะมันจะมีเกจอยู่เวลาเราไปตีศัตรูเนี่ย คือเราต้องตีฝั่งซ้ายนะมันจะเป็นฮิตที่2ของฝั่งซ้ายอะ ในฮิตที่2ฝั่งซ้ายมันก็จะติด ระยะมันก็ใกล้อยู่นะเมื่อกี้ผมอยากปาไปทางอื่นเนาะ แล้วก็ขวาต่อได้ ง่ายก็คือเราต้องตีฝั่งซ้ายก่อนนะให้มันติดเครื่องหมายไม่งั้นมันจะ ไม่สามารถปักได้ก็ตีฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็ตามด้วยฝั่งขวา สมมติเราไปตีขวาเลยเนี่ย คือมันก็ไม่ติดเครื่องหมาย เราต้องตีซ้ายก่อน ตีซ้ายฮิตแรกไม่จำเป็นต้องโดนขอแค่โดนฮิตที่2ก็จะติดเครื่องหมาย จริงมันก็ไม่จำเป็นต้องตีขวาก็ได้ มันจะกระโดดแล้วแทงได้เหมือนกัน กระโดดแทงๆก็ได้เหมือนกัน เราสามารถ ตีซ้ายแล้วก็กระโดดแทงก็น่าจะชัวร์กว่านะเพราะขวามันจะแบบศัตรูก็อาจจะแดดได้ แบบวิ่งไปตี น่าจะเป็นประมาณนี้ แต่ชอบตรงที่มันแดดได้ผมว่ามันเฟี้ยวตรงนี้แหละ ดูดิยักษ์เล็กที่แดดได้แค่คิดก็สยองแล้ว ส่วนตีหนึ่งกับวันตีสองก็จะเหมือนกันเลยต่างกันแค่ F เฉย อย่างอันตีเนี่ย เวลาปา F ไปมันก็จะเป็นแบบ ศัตรูที่เหลือรอบๆแบบก็จะติดเครื่องหมายสายฟ้านะ อยู่ตรงรอบๆหอกเนี่ย เราก็สามารถแบบ ไปแทงเขาได้เลย ไม่จำเป็นต้องแบบไปตีให้ติด นี่ก็รอเกียร์ตรงกลางอะ ตีหมดก่อน แต่มันก็ต่างกันแค่ F เฉยๆ ตอนนี้อันติหนึ่ง
这次，一切托付给万某。
ทุกอย่างก็ยังเหมือนกันนะ
我准备好了。
5ตี ซ้าย ซ้ายขวาก็ยังเหมือนเดิมขวาก็เหมือนเดิม โดดขวาก็โดดซ้ายก็เหมือนเดิม แต่ตัวเนี้ยจะแตกต่างตรงที่ F ตอนอันติ คือเราสามารถปาหอกไปแล้วก็สามารถกด F อีกรอบ ถ้าวาร์ปไปกระแทกแล้วก็กดคลิกขวาต่อได้เลยก็จะเป็นการแบบแทง แล้วตอนเราปาไปมันก็จะติดเครื่องหมายเหมือนกัน ติดเครื่องหมายบนหัวศัตรู ตอนวาร์ปศัตรูก็กระเด็นก็กดแทงได้ เหมือนศัตรูอยู่บนฟ้าแล้วมันจะสามารถแทงได้คนนี้ผมไม่รู้ว่าแบบถ้าเพื่อนตีหรือแบบศัตรูมันกระเด็นเนี่ยสามารถแทงได้เลยไหม แบบศัตรูแบบเพื่อนชาร์จฟ้าแล้วเราแทงต่อได้เลยไหม ศัตรูมันกลัวลอย นี่ก็ต้องไปลองเล่นกันอีกที
我准备好了。
ถ้าสังเกตที่มันจะแทงได้ก็คือศัตรูมันต้องแบบ ตัวมันต้องลอย ผมเป็นไปจัดท่าแต่ละท่า แต่ชอบสุดผมมองว่าก็ยังคงเป็นแดด ส่วนความถึกก็ประมาณยักษ์เล็กเลยนะ ผมลองประมาณแบบ เลือดมันก็เหมือนยักษ์เล็กแหละโดนฟ้า อาจจะไม่กี่ทีก็ล่วงได้ นั่นก็คือโดนของทองไม่สักสามฟ้าก็อาจจะตายได้เหมือนกันถ้าแบบ เกาะไม่ดีอะไรไม่ดีเจดไม่แน่น แต่ปัญหาฟ้ามันไม่ค่อยน่ากลัวสำหรับตัวนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าอย่างแรกก็คือมันไม่ได้เหมือนยักษ์เล็กอะ คือยักษ์เล็กมันหลบไม่ได้แต่ตัวนี้มัน สามารถหลบได้ คือยักษ์เล็กมันหลบไม่ได้มันก็อาจจะโดนฟ้าแต่ตัวนี้มันไม่ใช่ มันสามารถหลบได้ ตัวมันจะเท่เหมือนจะฟันยักษ์เล็กได้นะตัวมันตอนนั้นทีแต่ยักษ์ใหญ่ผมว่าไม่น่า
这次给万某吧。
ถ้าได้ก็น่าจะโกงเกินไปหน่อยนะ เนี่ยก็ต้องรอดูตอนวันที่7นะแต่ผมว่าน่าจะตึงเนี่ย ตึงกว่าโยโตที่ปรับมาเยอะเลยคนละเกรดเลยผมว่า น่าจะสัตว์ยับอะตัวเนี้ย มันตัวแปลงร่างตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าจะแปลงร่างนะเพราะว่าถ้าแปลงร่างมันก็ค่อนข้างจะโกงอะ คิดว่าอาจจะเหมือนแบบแค่ไคลินอะไรเงี้ย แต่นี้แบบแปลงร่างเป็นเหมือนยักษ์เล็กเลย